นี่ลุงเตรียมที่จะ ไว้พื้นที่ปลูกหอมบัวนะครับ หอมบัวก็คือหอมกินต้นนะครับ นี่ลุงคุม เอาเศษฟางแห้งมาคุมไว้อย่างนี้ครับคุมหน้าดินแม้กระทั่ง ต้นชะอมลุงก็คุมนะกระถางชะอมเพราะดินมันน้อยนะครับ นี่อันนี้กระถางมะเขือนะครับเรานะครับ มะเขือของเราลุงก็คุมเอาไว้เนาะ นี่ นะครับกระถางพริกอันนี้ลุงก็คุมไว้ ตอนนี้อันนี้มะเขือเทศลุงย้ายมาจากนู่นกับต้นมะเขือเปราะเขือเปราะต้นนี้ก็หลายปีแล้วลุงตัดแต่งกิ่งไว้เรื่อยๆ แต่ลุงไม่ได้ตัดให้มันต้นมันสูงตัดให้ต้นมันต่ำๆไว้ตลอด นะครับ แล้วเราก็จะไปรดน้ำกันเลยครับทุกคนไปรดน้ำ สวนผักของเราวันนี้นะครับ รดให้ชุ่มๆเลยนะครับ เพราะว่าพริกเราผักเราชอบน้ำอยู่แล้ว ช่วงนี้อากาศมันแห้งแล้วก็ ร้อนตอนกลางวันแดดก็จะเปรี้ยงนะครับ รดให้ชุ่มๆไปเลยทุกคนนะ การปลูกผักสวนครัวของเราก็ต้องเอาใจใส่เขานิดนึงนะครับ ผลผลิตที่ออกมามันถึงจะออกมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงเราจะปลูกไว้กินเองก็ช่างนะครับแต่ก็ต้องดูแลเขานิดนึงครับผมต้องดูแลเขาด้วยครับ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย คอยกำจัดศัตรูพืชนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ก็จะ ใช้วิธีแบบธรรมชาติธรรมชาติถ้าเห็นก็เก็บออกถ้าเป็นพวกหนอนพวกแมลงกินใบกินผลนะครับ แต่ถ้าเป็นเพลี้ยเราก็จะทำพวก น้ำยาไล่เอ้ยน้ำยาไล่เพลี้ยก็คือเป็นพวก น้ำยาล้างจานผงซักฟอกอะไรพวกนี้ครับผสมมามาลด มาลดใบลดต้นเขานะครับ แต่ถ้าเราดูแลเขาดีๆคอยฉีดน้ำเขาไปเรื่อยๆนี่ตรงที่ว่าเพลี้ยเอ่อพวกเพลี้ยพวกอะไรเนี่ย ก็จะไม่ขึ้นนะครับพวกเพลี้ยพวกอะไร ถ้าเขามาเกาะใบเราฉีดน้ำเขาเนี่ยฉีดน้ำไล่ไปมันก็ไปแล้วล่ะครับ ผมคิดว่านะ <laughs> แต่ถูกผิดยังไงก็ไม่แน่ใจเราก็ทำมาวิธีแบบนี้ ตลอดนะครับเนาะ ส่วนในกล่องโฟมนี้ลุงจะเตรียมเอาไว้เอาย้ายหอม หอมบัวมาปลูกตรงนี้แทนให้มันอยู่ในกระถางเดียวกันนะครับโดยลุงจะ ตอนตอนช่วงเช้านี้ลุงก็จะเตรียม เตรียมดินปลูกไว้ก่อนนะครับ ลุงก็จะเตรียมดินปลูกไว้ก่อน โดยการเอาเศษฟางแห้งแล้วก็ กาบมะพร้าวแห้งนะครับมาใส่แล้วก็ใส่น้ำใส่ดิน นี่เป็นเปลือกมะพร้าวแห้งนะครับที่ลุงเก็บเอาไว้ เลยครับ แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยที่ดีเลย ถ้าเราใส่พวกนี้เยอะใช่ไหมครับดินเราก็ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่เพราะเราปลูกหอม หอมเขาไม่ต้องการ ดินเยอะขนาดนั้นนะครับ นี่เป็นขี้วัวนะครับทุกคนลุงก็จะ ใส่ไม่ได้ใส่เยอะครับ แล้วมันจะเค็มนะครับ ใส่แค่พอประมาณครับผม นิดหน่อยครับ ใส่ดินทั่วไปก่อน ส่วนด้านบนลุงถึงจะ ใส่ดินปลูก คราวนี้ก็ไปรดน้ำกันเลยครับทุกคนรดน้ำผักที่เราคลุมดินเอาไว้แล้ว ครับพอเมื่อวานลุงก็ไม่ได้รดลุงปล่อยให้แห้งไว้เลย วันนี้ลุงจะมารดนะครับ รดน้ำผักหลังจากที่เราคลุมคลุมดินเอาไว้นะครับ การทุกคนครับผม ก่อนจากกันไปลุงก็จะพาชมสวนผักหลังจากรดน้ำแล้ว นะครับความสดชื่นของต้นผักของเรานะครับพร้อมกับผลผลิตที่ เราลงทุนลงมือลงแรงทำไปนะครับได้ผลนะครับ ผมจะเก็บมะเขือกับถั่วฝักยาวไปกินกับ น้ำพริกปลากระป๋องที่ทำไว้เมื่อเช้านี้แล้วครับเดี๋ยวจะลงมาเก็บผักรดน้ำผักแล้วก็จะมาเก็บมะเขือ กับถั่วฝักยาวไปกินกับนะครับ หลังจากที่ทำสาวให้กับต้นแมงลักกับต้นโหระพาวันนั้นตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วนะครับแตกยอดใหม่แล้วไอ้พวกที่จงดอกไว้ตอนนั้นตอนนี้ก็ออกดอกอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาตัดแต่งอีกรอบนึงนะครับทุกคน ต้นแมงลักต้นนี้ก็ เริ่มทอดยอดใหม่นะครับหลังจากเราตัดแต่งกิ่ง ดอกแก่ของเขาทิ้งไป แล้วก็มารดน้ำพรวนดิน นะครับ ให้เขาแล้ววันนี้ลุงก็คุม คุมเศษฟางแห้งให้เขารดน้ำให้ความชุ่มชื้นให้เขาเนี่ย เขาก็เริ่มแตก ยอดใหม่ให้เราแล้ว แตกช่อใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับ เขาก็จะอยู่กับเราไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราหมั่นดูแลรักษาเขานะครับ สดชื่นนะครับผมบรรยากาศยามเช้ามีเสียงน้ำตกบ้างนะครับบางครั้งก็มีเสียงนกร้องบ้างนะครับ มีเสียงรถวิ่งบ้างเพราะมันอยู่ในเมืองนะครับ ทุกคน ใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขเราก็จะมีความสุขกับมันนะครับผม เพราะเฉพาะทำงานก็แข่งขันกันสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเวลาทำให้จิตใจเราสงบเบิกบานด้วยนะครับ ลุงก็จะลาไปพร้อมกับบรรยากาศของแปลงผักของลุงนี้แหละ แปลงผักเล็กๆของลุงนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ
ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม ลุงไถนากลางทุ่งลำน้ำใส ควายเขากลิ่นหอมในสายลม เดินตามความควายจนเย็นตะวันตก ฟังถึงบ้านเฮาแอบยิ้มเริงใจ เสมอใจกลางภูผาเคียงป่าใหญ่ เสียงน้ำไหลขับกล่อมดังกลางเพลงซึ้ง ตามรอยเดินทางอีสานไม่ห่าง โอ้ยน้องคลองบึงนี่คือหัวใจ ลุงปั่นลูกอีสานลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด ลุงปั่นลูกอีสานลานย่าโม